สวัสดีครับ พบกับเพจครูเจมส์รักงานไทยครับ วันนี้จะมาสอนร้อยมาลัยดอกรัก ลายยางรถยนต์ครับ ลายยางรถยนต์นี้นะครับ ก็เป็นชื่อเรียกที่เวลาไปซื้อที่ตลาดปากคลองนะครับ ซึ่งการร้อยนี้นะครับ ก็จะมีเทคนิคและก็วิธีการที่ ซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของทุกคนครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำดอกรักมาร้อยที่เข็มนะครับ เพียงหนึ่งกีบเท่านั้นนะครับ หันทางหัวดอกรักกับทางก้นดอกรักนะครับ ไปทางคนละฝั่งกันนะครับ หัวก้น หัวก้น หัวก้นสลับกันไปแบบนี้นะครับ ตามภาพที่เห็นเลยครับ เมื่อตามความยาวที่เราต้องการแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้ค่อยๆขยับนะครับ ดอกรักทีละดอกออกมาซ้อนกันนะครับ โดยสลับวางกันในกีบที่เราร้อยหนึ่งกีบนั่นเองครับ สลับด้านซ้าย สลับด้านขวาซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา ซ้อนในกีบหนึ่งกีบที่เราร้อยลงเข็มร้อยมาลัยนะครับ สลับไปเรื่อยๆ ตามความยาวที่เราต้องการเลยครับ เมื่อร้อยสลับเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้นำดอกรักดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่นะครับ มาวางสลับซ้อนกันตามกีบหนึ่งกีบที่เราร้อยไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อร้อยเรียบร้อยตามความยาวที่เราต้องการแล้ว หลังจากนั้นดึงลงมาในเชือกนะครับ ดึงลงมาในเชือก และก็ปรับรูปทรงเล็กน้อย และก็นำไปใช้งานได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับ เพจครูเจมส์รักงานไทยขอสวัสดีครับ